nx 500 มาแล้วครับ Honda NX ห้าร้อย มอเตอร์ไซค์ที่จะมาแทน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ หลังจากที่ผมไปเปิดตัวที่งาน อีคมา ประเทศอิตาลีมาเนี่ยนะครับ กระแสตอบรับก็ดีมากๆ วันนี้มาขายแล้วครับ พร้อมส่งกับราคาที่จับต้องได้ ดีไซน์ใหม่รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปและสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันแบบเต็มๆได้ขี่จริงๆสักที NX ห้าร้อย โอ้โห ไม่ได้มาคนเดียวด้วย มากับน้องเจมส์
สวัสดีครับพี่ลี่ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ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  คือหลายๆคนเนี่ยรอคอย
ครับ
NX ห้าร้อย หรือพูดตรงๆก็คือ
ฮะ
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ใหม่นั่นแหละ
แต่ว่าพี่ลี่เนี่ยเป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่บินไปดูที่อิตาลี
ใช่
อืม
คือ Viewfinder เนี่ยได้รับเกียรติมากๆ ให้ไปเปิดตัวที่ อีคมา ประเทศอิตาลีเลยที่มิลาน
ว้าว
แล้วคันนี้สีขาวเนี่ยก็ขับขึ้นมาบนเวที
อ่าฮะ
พี่นี่ตะลึงเลยถ่ายรูปแชะแชะแชะ
นี่ไงผมว่าเห็นตัวจริงเสร็จปุ๊บแล้วมันว้าวมากพี่
ใช่ ถูกต้อง
มันแตกต่างจากแบบห้าร้อยเดิมๆหลายจุดเลยนะ
ง่ายๆเลยอันดับแรกหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้วนะก็คือว่าชิลใหม่
ครับ
หัวใหม่
เออ
เออ
ถ้าเกิดดูจากด้านข้างนะพี่ลี่ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเหมือนทรงแรลลี่ดาก้า
เออ เพราะว่าเขาอาจจะออกแบบให้ลุยมากขึ้นไง ออกจะเป็นแบบทรงคล้ายๆปาริดาก้านะ
อืม ครับ
เออ
หัวใหม่แล้วก็ไอเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมอ่ะกำลังถามพี่ลี่อยู่ว่าเขามีไว้ทำไม
อ่ะ
เนี่ย
wingless wingless ก็คือเขาให้แบบลมเข้าไงอ่า
อ๋อ
ดักลมอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นดีไซน์ของเขา คือข้างหน้าเนี่ยก็จะมีจุดที่มันจะมีลมผ่านตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
อาจจะในเรื่องของการระบายความร้อนด้วย เรื่องของดีไซน์ด้วย เรื่อง aerodynamic ด้วย
อ๋อ โอ้ได้สามอย่างเลย
ถูกต้อง
ว่าที่ดูแบบดุดันนะ
พี่ว่า look เขาเปลี่ยนไปแล้วถ้าขยับมาเลยนะ
ครับ
ไฟท้ายก็เปลี่ยนไป
เออดูแหลมดูเฉียวโฉบเฉี่ยว
อ่า ถูกต้อง อันนี้เรื่องเรื่องรูปลักษณ์ที่มันต่างต่างจากเดิมเนี่ยก็น่าจะเรื่องดีไซน์ตรงนี้แหละชัดๆแล้วก็จะมีที่แบบเทคโนโลยีที่มัน
ครับ อืม
up ไปเลยก็คือหน้าจอมันหน้าจอสีแล้ว
อ๋อเหรอ
มา มีโลโก้ Honda ขึ้นมา
วิโห
นะ
วันนี้
หน้าจอสี
คลาสห้าร้อยให้ขนาดนี้เลยเหรอ
ถูกต้องแล้วก็ sync กับมือถือเราด้วย Road Sync เวลาเราเปิดนำทางเลยก็จะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสัญลักษณ์บอกที่หน้าจอ
อื ม อ๋อเหรอ
ใช่ก็จะมี Road Sync มาด้วย
โหดีอ่ะ
แล้วอีกโหมดหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เข้ามาเลยคืออันนี้ครับปุ่มนี้ก็คือ
คืออะไรครับ
เอช เอส ที ซี ก็คือ traction control นั่นแหละ
อ่า
มีเปิดและปิดได้
อ๋ อ
traction control ก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยรุ่นที่แล้วไม่มี
ครับ
รุ่นที่แล้วนี่ช่วยตัวเอง
อ๋อแต่รุ่นนี้คือแบบคุณเลือก
อ่ารุ่นนี้มี traction control มา
ได้ว่าถ้าเกิดแบบต้องการความปลอดภัยให้เขาดูแลให้ก็เปิดไว้
ใช่ on road เปิดไว้
อ่าฮะ
off road สายลุยต้องการดันปล่อยพลังเต็มๆ ลื่นๆ สไลด์สไลด์ ปิดไป
โอ้
อ่า แล้วก็มาพร้อม เอ บี เอส คือน้ำหนักเบาขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็พละกำลังดีกว่าเดิม อ่า
พี่ลิสูงเท่าไหร่นะร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
โอ้นี่ขาขาถึงพอดีเลย
ร้อยเจ็ดสิบสองเต็ม เต็มเท้า
โอ้ไม่ได้บัลเล่ด้วยนี่
ไม่บัลเล่เลย งอเข่านิดนึงด้วย
เอาก็บอกกับสรีระชายไทย
คือชายไทยสบายๆพี่คิดว่ามันอาจจะ
ครับ
เหมาะที่สุดก็คือคนที่กำลังจะเริ่มขยับตัวเอง
ครับ
จากรถเล็ก
อ่า
ขึ้นมาเป็นรถ adventure เดินทางท่องเที่ยว
ครับ
ไกลๆไปให้ไกลขึ้นให้เหนื่อยน้อยลงลุยให้ได้มากขึ้น
อืม
สังเกตง่ายๆได้เห็นแบบในในในเพจของพี่บอลพาเที่ยวอ่ะพี่บอลพาเที่ยวก็คือเวฟ
ครับ อ๋อพี่บอล
พี่บอลอัพเป็นแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
รอพี่บอลมาขี่คันนี้ด้วยกันอยู่นะ
โดนป้ายยาไง
ใช
เพ่ราะในมุมของผมอะผมว่าคลาสห้าร้อยเนี่ยมันเป็นเหมือน dual purpose คือ
อ่า
ในเมืองก็ได้
ครับ
คล่องตัว daily use เลย ออกต่างจังหวัดก็ได้เที่ยวก็ได้ แต่พอเป็นทรงนี้ adventure ได้ด้วย
ใช่ก็ดูยางดิวันนี้เขาเตรียมยางมาให้เราอย่างเงี้ย
นี่
ตาเจมแล้วอย่างนี้เราจะไปทางธรรมดาได้ยังไงเราต้องไปเชื่อตัวเองซะหน่อย
เฮ้ย เชื่อตัวเองเลยเหรอโอ้ยพี่ลิวันนี้ไปไหนอะ
ใช่ วันนี้เราจะไปรีวิวทั้ง on road ก็คือถนนดำ
ครับ
แล้วก็ off road ด้วย
อือฮึ
ไปแถวแถวใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละฉะนั้นเราต้องไปที่เขายายเที่ยง
ครับ
NX ห้าร้อย The New XVenture Begin
จุดเริ่มต้นของการผจญภัยของเราได้เริ่มขึ้นแล้
ไปไปลุยกันลุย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 อัตราเร่งดีนะออกตัวค่อนข้างโอเคนะถึงจะใส่ยางหนาไม่ก็คล่องตัวอยู่ชอบมากๆเลยคือว่าชิลครับเพราะว่าพอชิลมันสูงขึ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ช่วงหน้าใหม่เนี่ยนะฮะมันก็บังลมได้ค่อนข้างดีนะอันนี้รู้สึกได้ถึงการบังลมของเขาเลยนะครับนี่วิ่งความเร็วอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกว่านะครับนี่คือเกียร์เดินทางนะครับเกียร์หกนะครับรอบอยู่ที่ประมาณ
ว
สี่พัน ห้าพัน รอบวิ่งประมาณความเร็วร้อยหนึ่งนี่สบายสบายไม่เหนื่อยนะครับเป็นไงเจม
สนุกมากพี่ รถขี่ง่ายอ่ะ
รู้สึกว่ามันแตกต่างจากตัวเดิมยังไงบ้าง
คือผมเอาที่ผมรู้สึกเลยนะพี่ ผมว่ามัน control ง่ายแล้วก็แรงขึ้น
เท่าที่พี่สังเกตนะแล้วรู้จับ feeling นะหัวมันเบาขึ้นล้อที่มันเบาขึ้นเนี่ยมันมีผล
อ๋อ
มันเลยทำให้หัวไม่หนัก
อ๋อโทษ
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เมื่อก่อนมันจะหัวหนักเลี้ยวยาก handling ยากนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
อันเนี้ยง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
และเบาขึ้น
ในการขี่ถนนดำครับผมรู้สึกว่าระยะเบรกของเขาเนี่ยมันสั้นลง
อ่า
เบรกของเขามันคมขึ้น
ใช่
นะฮะ ใช
ด้วยค่วามที่ torque ดีเครื่องดีน้ำหนักเบา
จบเลย
มันเอาอยู่
ใช่
gen แรกที่ออกมาของ NX ห้าร้อยเนี่ยจะมีสามสีด้วยกัน
ครับ
ก็คือสีนี้สีขาวดำเนี่ยผมชอบมาก two-tone นี้อ่า
โอ้สี สีเนี้ยอยู่บนถนนนะเด่น
ใช่แล้วก็สีแดงนะแดงแดงดำแดงดำอันนี้ก็ดูดูโดดเด่น
อืม ดุดัน ครับ
ยังขาดอีกสีหนึ่งก็คือสีดำ
อืม อืม
ซึ่งวันนี้เรานัดกับพี่คนหนึ่งไว้เขาจะขี่สีดำ
อ่า
พาเราไปเชือด ในเส้นทางออฟโรดเส้นทาง enduro
เขาจะพาเราไปเชือดเหรอ
ใช่
ไม่แน่ใจว่าเขาจะพาเราไปเชือดหรือเราจะไปเชือดตัวเอง
ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ได้ครบสามสีแน่ๆ
ครับ อืม
เจ้าถิ่นของเราก็รอเราอยู่บนเขายายเที่ยงทางด้านบนนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะมาถึงโซนนี้เราไปหาอะไรกินรองท้องก่อนนะฮะเอาแรงให้เต็มที่
ครับ เติมพลังหน่อย
เติมพลัง
ยกรถ
เผื่อยกรถเผื่อเข็นรถเผื่อดึงรถอะไร
อ่า
อ่าดีไหม
แต่วันนี้ผมบอกเลยว่าพี่ไม่ต้องช่วยผม
ครับ
ผมดูแลตัวเองได้
อ่าเพราะรถมันเบา
ได้ชมใหญ่เลยนะครับ
ขอขอจับตัวหน่อยครับ
ชมใหญ่
นี่โอ้ดูหัวหน้า
โอ้ยโอ้ยเอามือมาเช็ดอีกโอ้ยคนจะกินข้าว
ไม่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 ครับ
เออ
โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
หนังเหมือนทองเลยนะครับ เนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ยครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นโรตีกรอบครับ
ขายยังไงครับขายยังไง
สามห้าสามกล่องร้อยครับ
อ่า
สามกล่องร้อยอ่าอ่าอ่าสามกล่องร้อยอ่ะอ่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
คร
ครับผมสแกนจ่ายัได้ไหมครับ
บ
ได้ครับ
ครับครับผมมามาถึงก็ชมเลยอ่ะ
ตัวใหม่ของที่พี่ภูริเป็นคนรีวิวไหมครับ
ครับ
ชมมาถึงก็ชมเลย
อะไรนะฮะ
เอ็น เอ็กซ์ ตัวใหม่เลยครับ
เอ้า
โอ้สวยมากเลยครับ นี่สุดยอด
ช่วยรีวิวให้ให้ฟังหน่อยสิฮะมันดีดูดียังไงฮะจะดียังไงครับพี่
มันดียังไงครับพี่มันดียังไง
มันด
นี่มันเป็นยังูไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
มันดูกระทัดรัดดีนะครับ ดูแบบเหมือน อ่าเขาเรียกอะไรรถพวก
Enduro
อ่าประมาณนั้นเลย
หรือว่า touring
อ่า
ที่ที่ผมเห็นมาขึ้นมานี่ก็ไม่มีสวยเท่านี้เลยนะครับ
โอ้โหพี่นี่พี่พี่ภูธนันนี่รู้สึกว่าปากหวานนะเนี่ยเป็น
นี่
นี่
ครับ
นักขายตัวจริงเลย
นี่เป็นรถแบบคล้ายๆเป็นซุปเปอร์สปอร์ตได้เลยนะครับ เนี่ย
เออ
นี่
ต้องเป็น คนที่สายตาแบบเข้าไปถึงจริง
touring touring
ๆ ถึงจะมองเห็นนะเนี่ย
อ่า
โอ้โห
สุดยอดรถเลยครับ
นี่ครั้งแรกที่เจอคุณภูริหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเลยครับ
เอาเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยเหมือนเทวดามาเกิดเลยครับ
โอ้ย โอ
นิ้งขาย
ยมันมันร้อยหนึ่งใช่ไหมพี่
ครับ
เอาไปสองร้อย
เออ
โอ้ยขอบ
โอ้โห
เอาไปสองร้อยเอาไปสองร้อยเออปากหวานเอาไปสองร้อยเออ
ครับ
เอออ่ะ
ปากปากเป็นเหตุ
เออปากหวานปากหวานเออโอ้ยโอนเก่งไงโอนเก่งอ่ะไปไปสองร้อยอ่ะ
เออ ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่รู้เลยเนี่ย ชมตั้งแต่ตรงนู
เอ้อ
นเลยเนี่ยชมมาก่อนเลย
เออ
เออ
จะไม่เพิ่มให้อีกสักกล่องสองกล่องนะฮะเอาไปสองร้อย
ครับ โอ้โห
เออ
ดีคนนี้ก็ใจดีเห็นไหมเนี่ย
แม่ เออ เออ
อืมซื้อ
เอาอีกสักกล่องหนึ่งก็แล้วกันพี่เอาสักสี่กล่องทีมงานผมจะได้อิ่มอิ่ม
เอามาสี่เลยเนี่ยโอ้ยมาอีกเนี่ย
เออเอ้ย พอแล้วเนี่ยพอแล้วเออสักเอา
สองร้อยมันก็สามกล่อง
อ้าโอเค
เอาโอ้
ขอบคุณครับพี่
ไม่รับเงินด้วยต้องแลกด้วยของ
เออ
ครับเป็นคนจิตจิตใจดีด้วยครับ
จิตใจดีจิตใจดีอ่า
ครับเอ
ขอบคุณ
อขอบคุณ
สบายแล้วครับเนี่ยโอ้โห
มากครับ ขอบคุณมากครับ
ฝากติดตาม Viewfinder ด้วยนะครับ
อ่าพวกเราไป
ครับผม
แจก
เดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยวลองไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะไปลองในเส้นทาง enduro กันดูบ้างว่ามันเป็นยังไง
ฮะ ครับผม
พร้อมไหมฮะน้อง
พร้อมมากครับ
พร้อมมากเลยใช่ไหม
มาเลยดีกว่ารถมันขี่ง่ายไม่กลัวอยู่แล้ว
อ้า วโอ้
เดี๋ยวปิด traction control ตลอดเลย
ย โอ้โห สวัสดีคร
สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บพี่โป้ งพี่โป้งแห่ง เอส เอส บี
ครับ
นะฮะเขายายเที่ยงพี่โป้งนี่สีดำนี่
ครับ
เอ็น เอ็กซ์ห้าร้อย
อุ้ย
ตัวใหม่
กำลังเห่อเลยครับเพิ่งได้มาเหมือน
โอ้โหพี่โป้งมันมีเส้นทางได้ที่เราจะได้ test รถไหมเพราะว่านี่เขาเปลี่ยนยางมาให้เราแล้ว
อ่ามีครับเพราะคันนี้ผมก็เปลี่ยนมาแล้วเพราะว่าข้างบนเนี้ยบนเขายายเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นทาง
อ่า
track หิน
ครับ
แล้วก็เป็น single track
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์หน้าผาสวยๆแล้วก็ไปนั่งชมวิวกัน
โอเค ได้แล้ว
ไม่ยากใช่ไหมไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากหรอก
อื
อื
มไม่ค่อยไว้ใจเลย
พูดอย่างเงี้ยไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะ
ไม่ยากหรอก ทางดีมีเซเว่น
อืม
โอ้ยเซเว่นอีกแล้วเหรอ
ขับนี้ ขับเซเว่นมีทุกที่
โอ้
เออคำนี้แหละทำให้ไม่ไว้ใจหนักเข้าไปใหญ่
ย อ่าถ้างั้นเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
ได้พี่
ได้ครับ
ฟังจากการบอกของพี่เขาละเราต้องไล่เบาตัวเราก่อน
เออ
เส้นทางตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ป้อง
เป็นเส้นทางเข้าป่าครับบนเขายายเที่ยงนะครับ
อ่าก็คือเส้นทางแบบขี่เล่นในป่าแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าว แล้วชอบมากคือไอ้ตรง traction control อ่ะมันกดเปิดปิดง่ายพวกเราคือมันกดเปิดปุ๊บกดปิดปุ๊บแล้วจะเปิดจะปิดตรงไหนก็ได้ไม่ต้องมานั่งงมหาอะไรคือขับไปเปิดปุ๊บไปปิดไปได้เลย โอ้ ฟินมากฟินเลยอ่ะถ้าคนชอบขี่ adventure นะอันเนี้ยตอบโจทย์
เออ
ตรงนี้มันเบาแล้วแรงก็มีเราไม่ได้ต้องการความเร็วแบบโอ้โหร้อยสามสิบอยู่ในทางแบบนี้ไง
ครับ
ความเร็วประมาณเนี้ยสามสิบสี่สิบเมื่อกี้เราก็ได้ลุยได้ลุยแล้วก็รถมันก็ได้ชกเราก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยอ่ะ
ถูก
โอ้โห
ใครที่มีปัญหาในการขี่ adventure แล้วไปไม่ได้
เออ
ลองรถไซส์
คือตามลายอาจารย์โป้งนี่คือแบบ ตั้งแต่ข้างบนแล้วสุดยอดจริง
ใช่
โอ้เก่งทั้งคู่อยู่แล้วครับไม่ต้องตามก็ได้
โอ้โห โอ้โห
ผมก็ไล่ตามเขาอะผมก็ไม่รู้มันจะไปได้หรือเปล่าเพราะว่าทางข้างหน้าต้องพูดตรงๆว่ามันมองไม่เห็นนะว่าข้างล่างมันอะไร
เออ
ข้างล่างเป็นไร
อะ
ไอ้ไอ้นี่มันคือเหมือนว่าเป็น ที่เขาปลูกไอ้นี่ป่ะครับพี่โป้งแบบ
ปลูกมันครับปลูกมัน
ปลูกมันใช่ไหมเขาเลยเป็นรอยรถไถใช่ไหม
ใช่ครับเป็นร่อง
อ๋อ
แล้วไปดึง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 งี้ไง
ใช่
ล่องลึกอยู่นะ
กำลังได้ test โช้คเลยอะ
ใช่ครับ
ตึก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 
ช่วงล่างใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้เลยไหมพี่นะ
ลุยได้เลยลุยได้เลยนะครับ
เออ คือคือเปลี่ยนยางมานี่จบเลย
ใช่ครับ
แบตแหลกมานี่คือจบเลย
ใช่ครับแบตแหลกนี่โอเคเลยตะกุยดีมาก
เนอะ ตรงนี้คือที่ไหนครับพี่โป้ง
ไปได้หมด
ครับที่นี่ก็เป็นปลายทางของเขาอีเที่ยงใต้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวพาไปดู
โอเค
ไปนั่งเล่นอ่าเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีใครรู้
ว้าว ว้าว นี่มันอะไรอะเนี่ยพวกเราอยากให้ดู
ตรงนี้ ผาตัด
หน้าผา
ลงไป
นั่งตรงนี้เลยพี่โป้งมานั่งด้วยกันมาพี่มานั่งนี่นะยืนตรงนี้ก็ได้ปะ
อ่าครับ
วู้
ลงไปไม่มีอะไรรองแล้วนะ
เมียด่าเลยนะตรงเนี้ย
ครับผม
โอ้มานั่งแบบนี้นี่เมียด่าเลยนะครับผม
กับโครงการเมียด่ายังมาอยู่นะครับ
เมียด่ายังมาอยู่พวกเรา
เย้
สุดยอด NX ห้าร้อย พาเรามาได้
อ่า
โอ้แต่ตรงนี้มัน unseen มากนะพี่นะ
ครับ
มันสวยมากเลยนะ
ไม่มีบ้านคนเงียบสนิท
เออ ถ้ามาหน้าฝนนี่อยากให้มาเลยนะครับเพราะว่ามันวิวมันจะแบบว้าวมากเลยอะ
ใช่
ที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับคือบริเวณริมเขื่อนลำตะคองครับก็อยู่ไม่ไกลจากเขายายเที่ยงนะพอหน้าแล้งแบบนี้น้ำมันก็ลงแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยลงมาขี่เล่นกันได้แบบนี้สนุกมากๆเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าทางเข้าเนี่ยนะครับอยู่ตรงข้างวัดเขาน้อยเลี้ยวลงมานิดเดียวเราก็ได้ลุยมันๆแบบนี้เลย
โอเคครับ บอกแล้ว Honda NX ห้าร้อย พร้อมผจญภัยได้ทุกเวลาตามเข้าไปครับ
เละ ขอโทษนะครับเจมส์พี่กลัวติดพี่ก็เลยปั่น
อ๋อ ชอบครับพี่ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ประสบการณ์เยอะแล้วครับ
ครับพี่
แล้วเรื่องเลอะเหรอครับ
<laughs> เยอะเหมือนกัน
ไปไหนไปทริปไหนมาเนี่ย
ไปลุยเละๆกันมาครับ
ลุยเล่นๆมาครับ
ไอคนนี้แหละครับบอกให้ฟังเดี๋ยวลงโคลนก็จะลงไปติดเป็นไงล่ะมึง
ครับ <laughs>
ฮะ เอาขี่
ประสบการณ์
มึงก็ขี่รถมึงรถทัวร์ไม่เลอะไอ้เหี้ย
นะครับ
เกมนี่คือเลอะลงโคลนก็ขึ้นไม่เป็นน่ะ คุณมาไปเยอะเกียร์หนึ่งทำไมล่ะคุณไม่ใส่เกียร์สอง คือจังหวะเมื่อกี้นี่ต้องประสบการณ์เลยนะ
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วรถมันไปได้ครับน้ำหนักมันเบาแรงมันเยอะเพียงแต่ว่าสับเกียร์ให้ถูกเท่านั้นเองถ้าติดโคลนนะต้องรีบขึ้นเกียร์สองเกียร์สามแล้วก็ให้รถมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ไหมมันต้องเกียร์สามแล้วก็เยอะคลัตช์เอา
อาจจะรอด ถ้าเกียร์หนึ่งแล้วปล่อยให้มันปั่นฟรีทิ้งอะรถมันจะจม คือเมื่อกี้พอเอาลงมาขี่เล่นแบบลุยๆลูดๆแบบริมทะเลสาบเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะรถมันก็จะแบบลอยๆแล้วก็ยิ่งเปลี่ยนยางมาเนี่ยมันเกาะเลยแล้วเราก็เอาลงไปลุยในน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็แต่มาเจอโคลนเนี่ยมันอาจจะดูดนิดนึงมันต้องขี่ผ่านไปเลยเราอาจจะไม่รู้แหละแล้วเราไม่ได้ส่งแต่คือด้วย balance ของรถเองเนี่ยพอมาขี่ในเป็นแบบรถ enduro เนี่ยผมว่ามันทำได้ดี ด้วยน้ำหนักของเขาเบาล้อใหม่ที่เขาให้มามันก็เบาขึ้นอ่ะมันเลยทำให้ขี่ง่ายขึ้นแล้ว torque ของเขาพลังของรถ แล้วก็คลัตช์ที่นิ่มมากๆเนี่ยผมว่ามันทำให้การขับขี่แบบนี้มันง่ายมากเลยง่ายจริงๆ อ่าล้างไปคุณล้างไป
นะถ้ามี skill ก็ไม่ต้องมาล้างอย่างนี้หรอก
ฮะ
ถ้ามี skill ก็ไม่ต้องมาล้างอย่างนี้
ก็ล้างนิดเดียวไม่ต้องล้างเยอะไงเหมือนรถผมล้างนิดเดียวด้านนี้อย่างเดียว โอ้โหบรรยากาศดูดินี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ เอส เอส บี นะครับ เอส เอส บี เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องพระอาทิตย์ตกดินเลยนะ
อืม
คุณต้องมาดูนะ
ครับ
ดูดิ
วิวก็ดีครับแต่ว่าผมไม่ได้คิดเรื่องวิวเลยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะจัดการกับของที่อยู่ตรงหน้ายังไงดี
คือตกลงว่าคุณจะเอาแน่ๆใช่ไหม
คือตอนเนี้ยผมอ่ะมีโอกาสตัดสินใจอยู่ก็คือผมต้องมีมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียว
อ่า
แล้วที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นสกูตเตอร์แต่สกูตเตอร์พอมาออกทริปมันขี่ไม่ได้
อ่า มันลุยอย่างนี้ไม่ได้ไง
ไม่ได้ไงพี่
คือถ้าคุณจะมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวเนี่ยเราก็จะใช้แบบขับไปทำงานในเมืองด้วยมันก็คล่องตัวนะ
ใช่
ขับมาเที่ยวต่างจังหวัดแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยออกมาเลยหรือจะลางานสิบวันไปเมืองจีนเนี่ยไอ้นี่ก็ไปได้ไง
เออ
มันคันเดียวอยู่ไง
คันเดียวอยู่ไง
แล้วอยากจะไป enduro กับเพื่อน
อืม
คุณก็เอาของออกแล้วก็ไล่เบาแล้วก็ลุยไปได้เลย
คิดหนักคิดหนักวิวก็สวยรถก็ดี
ถูกไหมล่ะ เออ
เท่าไหร่นะพี่คันนี้
สองแสนสองหมื่น something อ่ะคือไม่ไม่ถึงสองแสนห้า
สอง สองสองเจ็ดเก้าศูนย์ป่ะ
อ่ะประมาณแถวๆนั้นอ่ะ
สองสองเจ็ดเก้าศูนย์
คือจริงๆพี่ว่ามันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นมาเป็นรถแบบ touring adventure อันเนี้ยเป็นตัวเริ่มต้น
ครับ อื ม
แล้วมันก็ไปได้ทุกที่อย่างที่เราต้องการเหมือนกันไง
แหมคิดหนักคิดหนัก
เออแล้วเมื่อกี้ที่ชอบเลยคือเบรกเบรกหน้าในดิสคู่มันอยู่จริง
จริง
เออมันอยู่จริงอยู่จริงแพ็ค
ใช้งานได้ดีแล้วรถมันแบบผมในมุมผมนะ คือเพิ่งรู้จักกันวันแรก
เออ
ขี่ไม่กี่ร้อยกิโล แต่แบบมัน friendly user อ่ะ คือขี่ง่ายเลยเหมือนแบบเหมือนรถฉันน่ะ
เออ เออ มันลุยปีนหงปีนหินได้แบบเมื่อกี้ผมว่ามันก็เป็นรถเราแล้ว
ใช่
เออ
โหเมื่อกี้ความรู้สึกนะ เหมือนตัวเองเป็นแบบนักแข่งแบบ enduro เลยอ่ะ
อืมคืออยากจะบอกเลยว่าใครที่กำลังเล็งรถที่เป็นลักษณะแบบเอ่อ touring adventure อยู่แล้วก็ อาจจะแบบโอ้โห budget ไม่ถึงเครื่องพันหรือเครื่องเจ็ดร้อยห้าสิบอะไรเนี่ย
ครับ
ผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบเราจะเริ่มต้นในการลุยของเราได้ดีมากๆแล้วก็จะทำให้เราได้เปิดโลกไง
อืม ใช่
เข้าใจป่ะ
เนี่ยคำนี้พี่มันติดอยู่ในหัว
เออ เปิดโลกนี่แหละมันจะทำให้เราแบบโอ้โหไปได้อีกหนึ่ง step เลย
เพราะถ้าเกิดพาหนะของคุณไม่พร้อมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการผจญภัยของคุณมันอาจจะแบบมีขอบเขตไง เราอาจจะมาเดินทางสกูตเตอร์มันเดินทางแบบนี้ไม่สะดวก
ใช่ ใช่
แต่ตัวนี้คือไปไหนก็ได้
เออ
ทะลุมาถึงเมืองจีนเลยนะ
เออมันก็คือ NX ห้าร้อย
อืม
The New Xventure Begin โอ้คำนี้มันใช่เลย
ครับ
วันนี้เราได้แบบ
อ๋อ
New Xventure ละได้ลุยเต็มๆละ
ครับ
วันนี้เรามาชิลกันดีกว่าไปหาพี่โป้งดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นลานกางเต็นท์แต่ถ้าคุณไม่ได้เอาเต็นท์มาเนี่ยเขามีเต็นท์บริการให้ด้วย
อ่า
โอ้โห
อ่าชีวิตในฝัน
มันสุดยอดเลยพี่
เป็นไงบ้างครับ
ปกติเคยมาแต่ว่าเราต้องมากางเต็นท์เองอะไรเองโซนนี้เปิดใหม่นะครับพี่
ใช่ครับ โซนนี้ก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าขี้เกียจกางเต็นท์
อ่า
อ่
อ๋อ
แล้วก็กลัวเต็นท์พังเพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องลมแรง
า
เออที่นี่คือใครแบบอยากท้าทายความสามารถตัวเองนะ
เออ สำหรับคนมีเต็นท์ใช่ไหม
เออเต็นท์มันจะปลิวเลยแล้วอย่างนี้คือคิดคิดค่าใช้จ่ายไงพี่
อืม
อย่างหลังเล็กเนี่ยนะครับนอนได้สองคนเนี่ยผมคิดคืนหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครับ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสองคน
สองคน
แล้วก็มีห้องน้ำบริการข้างหลัง
มีห้องน้ำครับอยู่ด้านนี้นะครับ
อ่า
มีห้องน้ำห้องอาบน้ำ
แล้วถ้ามาแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เรามีแบบพวกอาหารกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยพี่
มีครับตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมีร้านค้าให้บริการอยู่นะครับ
อ่า ครับ
มีข้าวต้ม
อืม
มีกาแฟขาย ถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะมีนมร้อนใช่
อ่า คือจริงๆแล้วถ้าแบบมีมอเตอร์ไซค์ไซส์เล็กอย่างเงี้ยนะมันต้องแบกตรงมัดตรงมัดเต็นท์อะไรมันอาจจะดูแน่นหนาไงถ้าจะมัดทั้งทีต้องไปสักสิบวันยี่สิบวัน
อืม ครับ
แต่ถ้าแบบเฮ้ยอยู่ใกล้กรุงเทพอยากจะมา feel camp มีมอเตอร์ไซค์ลุยๆอย่างนี้อยากจะเส้นทางออฟโรดเส้นทาง enduro แล้วก็มาที่นี่เนี่ยมานอนอย่างนี้ก็จบเลยอย่างเราไง
เออ
กระเป๋าก็มาแค่เป้ใบเดียวแค่ชุดชั้นในมาเปลี่ยนจบ
ใครที่ชอบผจญภัยนะว่าเรามีเวลาแบบแค่แบบแค่แบบศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับ
เออ ถูก
อ่ะตรงนี้เหมาะเลย
ผมว่า เอ เอส บี เนี่ยตอบโจทย์ตรงที่แบบมันได้วิวแบบพระอาทิตย์ตกดินที่มันว้าวมากๆเหมือนภาคเหนืออะไรเงี้ย
ครับที่นี่พระอาทิตย์ตกสวยมาก
เออมันสวยเนี่ยบรรยากาศมันดีมากเดี๋ยวเราชิลๆดูบรรยากาศแล้วเดี๋ยวกินอะไรกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ตื่นสวัสดีแยกย้ายแค่นี้ก็คือมีความสุขแล้วอ่ะ
จ้าแยกย้ายอาบน้ำท่ากลับบ้าน
เออ
ทริปนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับพี่โป้งแล้วก็ลานกลางเต็นท์ เอส เอส บี Park เขายายเที่ยงมากๆเลย เพราะว่าเราได้มาสนุกเต็มอิ่มกันที่นี่ และที่สำคัญนะครับ ต้องขอบคุณ Honda ด้วยที่ให้เราได้ยืม Honda NX500 มาขับลุยกันแบบเต็มๆ ถ้าใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ หรืออยากจะทดลองขี่เนี่ย ก็ไปกันได้เลยที่ Honda Big Wing ทุกสาขา แล้วก็รีบๆออกรถกันมาเลยนะครับ จะได้ไปผจญภัยกัน The New XVenture Begin